ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เขารักค่ะ เขารักน้ำพุดค่ะ
น้ำพุด
ค่ะ
บางคนโตบินนะ
ภาพนิ่งจับไม่ทัน
อืม ทันไหมทันอร่อยนะ
อร่อยค่ะ อร่อยกว่าการบินไทย วิดีโอ วิดีโอ
นะครับ โดยที่เราได้รับการประกาศให้เป็นมรดกอาเซียนค่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่อากาศดีอากาศบริสุทธิ์นะครับ ด้วยการนำอาหาร
วันนี้ได้รับเกียรติให้มาร่วมแถลงข่าวในเรื่องของตรังยุทธจักรความอร่อย ผมอยากจะ พูดให้พวกเราฟังในฐานะที่เป็นผู้ว่าการจังหวัดในฐานะคนแรกที่ได้พูดนะครับว่า จังหวัดตรังเราเอง จริงๆแล้วเนี่ยหลายจังหวัดหรือคนจังหวัดอื่นอิจฉาคนจังหวัดตรัง เพราะจังหวัดตรังเราเนี่ยครับ สมัยที่ผมเด็กๆนะ จังหวัดตรังเรารู้จักว่าเรามีอาหารที่อร่อยคือหมูย่างกับขนมเค้ก เรารู้จักจังหวัดตรังในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีทะเลสวยงามที่ชอบกิน ทำอาถึง กันตังต้องนึกถึงสิ่งนี้ที่จะต้องไปก่อน ใครนึกถึงอำเภอเมืองจะต้องนึกถึง อะไรก่อน นะครับนอกจากหมูย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำแผนทำเรื่องของอำเภออีกเรื่องหนึ่งเรากำลังจะทำคือการท่องเราก็คิดว่าเราจะกระตุ้นเรื่องของอีเวนต์ คืองานหลักๆของเราวันนี้ครับ ตรังยุทธจักรความอร่อย จากเดิมที่จัด ที่ข้างหน้าห้างโรบินสันที่เราแค่ตั้งเต็นท์แต่ปีนี้เราย้ายสถานที่มาที่ทุ่งแจ้งเราจัดใหญ่กว่าเดิม
อย่าลืมนะคะสูงวัยนะคะ จอมยุทธที่เป็นแกนนำระดับจังหวัดต้องกินข้าวเบาย่อย
ปีนี้เป็นปีแรกที่จังหวัด ลงไปดูกับทางภาคเอกชน ลงไปดูกับน้องๆ วาย อี ซี เราคิดงานร่วมกันเราวางแผนกันมานานปีนี้วางแผนกันมานานครับนี่เราเพิ่งปล่อยทีเด็ดไปหนึ่งเดียวดูข้างหลังฉากกับชุดที่เราแต่งอันนี้ทีเด็ดหนึ่งเดียว เราคิดแล้วก็เราโชคดีครับ
นะครับวันนี้ได้มารวมตัวกันณที่แห่งนี้นะคะ ถึงประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตรังนะครับวันนี้ นะครับในเซตต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับสมาชิก วาย อี ซี นะครับร่วมถ่ายภาพร่วมมีศิลปินชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นนนทนนท์นะครับโกโก้สำหรับช่วงเวลานี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนนะครับและโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กของทุกท่านเยอะๆนะครับสวัสดีครับ